สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม โตโยต้านะครับ คอมพิวเตอร์หลังคาเตี้ยนะครับผม เครื่อง 2005 นะครับ ปี 05 ครับ มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับคันนี้ ลั่นๆเลยนะครับ ของแต่งภายในมีแค่พวงมาลัยหัวเกียร์นะครับผม ภายในประมาณนี้เลยสวยๆครับ หลังคา VIP สวยๆเลย แผงประตูนะครับ รถบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รับประกัน ทรงหล่อๆมาแล้วนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับผม สีสันโดยรวมนะครับ 90 บวกเลยครับผม 90 บวกเลย 95% ไปเลยครับ สีลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เขียวดำนะครับ เล่มเอกสารครบ ภาษี 68 นะครับผม 68 พฤษภาปีหน้าเลยนะครับ ยาวๆ ภายในสวยครับ ประมาณนี้เลย เครื่องเสียง 1 ชุดครับ ลั่นๆเลย คันนี้จดเป็นรถบรรทุกนะครับผม จดเป็นรถบรรทุกเรียบร้อยนะครับ ป้ายเขียวนะครับ ซับบึ้มบึ้ม power 2 ตัวครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ สีสวยเลยนะครับช่ำๆประมาณนี้เลยนะครับ ราคานะครับเบาๆคันนี้นะครับ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 299,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 นะครับผม เครื่องของมันเร็วแล้วนะครับ เครื่องดีมากนะครับ นิ่งๆเลย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีนะครับผม เดินทางไกลได้ปกตินะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ รถบ้านชื่อบุคคล สนใจพูดคุยสอบถามได้ครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ